สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาเจอกับ Plant by Fon อีกแล้วนะคะ วันนี้ฝนจะพาไปที่ไหน วันนี้ฝนมาที่ตลาดต้นไม้คลองสิบห้านะคะ ซึ่งเยอะมากละลานตามากเลยค่ะ ฝนมาเป็นครั้งแรกนะ ถ้าใครยังไม่ได้เคยมานะ แนะนำให้มาเลยค่ะ มีทั้งไม้ดอกไม้ประดับไม้สวน แล้วก็ไม้แรร์ไอเทมเยอะเหมือนกัน ซึ่งวันนี้ฝนจะมาที่ร้านป้าอินนะคะ ไปดูกันนะคะว่ามีต้นไม้อะไรน่าสนใจไปเลยค่ะ อ่าร้านนี้จะร่มรื่นมากเลยนะคะ ร้านป้าอินแล้วก็จะมีต้นไม้เยอะมากเลยค่ะ แล้วก็ที่สำคัญร้านนี้มีร้านกาแฟให้ทานด้วยนะคะ มีตระกูลแคคตัสด้วย ต้นละสามสิบห้าบาท สามต้นร้อยนะคะ ประเภทแคคตัสค่ะ ไปเราไปดูฝั่งนู้นจะเป็นไม้ใบเขียวนะคะ พุ่มใหญ่ <laughs> เป็นไม้ประดับไปแล้ว สวยงาม อืม มีก้านส้ม มีก้านส้มนะคะ แต่ว่าไม่ด่างนะ ส่วนเบอร์มาร์กนะคะ ต้นเล็กอยู่ที่ต้นละห้าร้อยนะคะ Black Velvet นะคะ อยู่ที่สองร้อย แล้วก็มีต้นจินนี่ จินนี่อยู่ที่ร้อยห้าสิบ แล้วก็จะมีพวก Pink Spot นะคะ ต้นละหนึ่งร้อย มีมิวนะคะ มิวอยู่ที่สี่ร้อยค่ะ มีประกายดาวด้วยค่ะทุกคน มีประกายดาวด้วย ประกายดาวไม่ติดราคานะ ตอนนี้มีสองต้น แล้วก็กลุ่มประเภทแบบ ไม้มงคลนะคะ รวยรายวัน ไป ฝั่งนี้จะเป็นกวักพระพรหมนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาท หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ แล้วก็มีอีพีด่างนะคะ นี่เลย แล้วก็จะมีร้านกาแฟนะคะ ข้างใน สำหรับใครที่มาแล้วก็ร้อนๆอย่างเงี้ยค่ะ ก็สามารถทานกาแฟได้ มาฝั่งข้างในนี้ค่ะ แบบร่มรื่นมากเลยค่ะ ไทคอนนะคะ คือแบบสวนจะให้แบบปล่อยน้ำให้ความชุ่มชื้นนะคะ ต้นไม้แบบใหญ่มากเลยค่ะ พาเลโซ มีดอกด้วยเพิ่งเคยเห็นดอกของพาเลโซนะคะ แสดงว่าต้นใหญ่แล้วก็แบบมีความเจริญมากๆ นี่ประกายดาวต้นเบ้อเร่อเลย ใบใหญ่มาก นี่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  แล้วก็ฟิโลหูช้างนะคะ ต้นข้างในนั่นน่ะ ใช่ ข้างในเลยค่ะฟิโลหูช้าง แล้วก็ไม้ใบเขียว ข้างๆ ใช่ แล้วก็มีนี่กุ้งด่าง กุ้งด่างนะคะทุกคน ร้านนี้เป็นร้านที่แบบร่มรื่นมากนะคะ ถ้าใครแบบมาเที่ยวซื้อต้นไม้ที่แถวคลองสิบห้า ก็มาแวะนั่งพักชิลๆชมสวน แล้วก็ดูต้นไม้แล้วก็ทานกาแฟ มาค่ะ มีปลาด้วยค่ะทุกคน นี่ นี่ไงปลาคาร์ฟตัวเบ้อเร่อเลย เยอะด้วยนะคะทุกคน ร่มรื่นมาก แล้วก็มีแบบ ว่ายเต็มกันไปหมด ส่วนข้างบนนะคะ ก็จะมีแบบ ต้นกุ้งด่างไปอยู่ตรงนั้นด้วย อยู่กับน้ำตกนะคะ โห เขาน่าจะเย็นอะใบออกมาแบบ ด่างสวยมากเลยค่ะ แล้วก็อยู่กับพวกมอสพวกอะไรต่างๆที่ให้ความชุ่มชื้นเนาะ นี่ อันนี้ก็ไอเดียเก๋ดีนะ น้องประกายดาว อยู่ในโขดหิน <laughs> ลายสวยดี อยู่ในโขดหินนะคะ นี่ เออดีอะเก๋ เดี๋ยวเราไปจัดตกแต่งสวนที่บ้านบ้าง ทุกคนเอาไปใช้ได้เหมือนกันนะ เขาน่าจะแบบ เย็นอะอย่างเงี้ย นี่ก็ฟิโลหูช้าง เนี่ยค่ะร้านเขาก็จะมีสามารถนั่งชิลๆข้างหลังก็จะเป็นแบบสำหรับนั่งทานกาแฟติดริมแม่น้ำปะเราไปชมข้างหลังกัน นี่เลย ชิลมากเลยทุกคน <laughs> ข้างหลังเห็นไหมคะมีแม่น้ำด้วย เป็นที่สำหรับแบบพักผ่อนได้อีกที่หนึ่งเนาะ ใครที่อยากมานั่งชิลๆสบายๆอย่างเงี้ย นั่งแบบดูต้นไม้ไปด้วยดูธรรมชาติไปด้วยอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มาต่อตรงนี้นะคะทุกคน นี่เลย มีออมเพชรด่าง เขาห้ามจับด้วยนะราคาแรที่มันนี้ไม่ได้ให้ราคาไว้เดี๋ยวถ้าสนใจก็มาติดต่อเองนะคะแล้วก็จะมีภูฉลุด่างด้วย แต่ก่อนนะใบเป็นหมื่นนะคะทุกคน ตอนนี้น่าจะราคาลงมาแล้วแหละ แล้วก็มีกุ้งด่าง นี่ มีประเภทเงินไหลมาด้วยเงินไหลมาน่าจะไม่แพงนะคะ แล้วก็มีภูระเบิด อย่างเงี้ยค่ะใบใบเนี้ยมีสามใบนะสองพันบาท เนี่ยค่ะภูระเบิดนี่สองพันบาท แล้วก็ปากกายดาวต้นเล็กฝั่งนู้นนะคะสามพัน นะคะ ตามมาด้วยฟิโลก้านส้มนะคะตรงนี้สองพันบาท มีพาไลโซนะคะอยู่ที่พันหนึ่งนะคะ เออร้านนี้ราคาไม่แพงนะคะทุกคน ฟิโลเบอร์กินอะไรอย่างเงี้ยก็มีนะคะสองร้อยห้าสิบบาทพิงสปอร์ตฟิโลเพนเลดี้ก็มีนะคะแล้วก็ฟิโลใบมะละกอนะคะ หนึ่งพันบาทนี่ต้นนี้น้องชอบมากเลยนะคะทุกคน เนี่ยค่ะ อ่านยากมากแต่ชอบเหมือนกันนะ สองพันบาทมีทั้งหมดอยู่สามใบ สวยดีใบมันสวยดี เท่ ภาพรวมบรรยากาศนะมีทั้งร้านอาหารในโซนอาหารก็จะอยู่ฝั่งนู้นนะคะ เนี่ยก็จะเป็นโซนนั่งทานอาหารได้อย่างเงี้ยค่ะ อากาศเย็นๆ ไปค่ะ ต้นนี้สวยมากเลยอะฟิโลหูช้าง <laughs> ใบใหญ่มาก <laughs> นั่นแหละแล้วก็มี โกเมนจันแดงนะคะ แล้วข้างหลังก็จะเป็นดงมอนสเตล่านะคะ ใบใหญ่ใบฉีกใบทะลุ ข้างใน โอเคเราไปต่อที่ร้านอื่นกันต่อดีกว่าเนาะ ค่ะร้านถัดไปนะคะจะชื่อร้านสวนสุทินไม้น้ำนะคะจะเป็นประเภทบอนนะคะกลุ่มประเภทโคโลคาเซียเยอะมากเลยค่ะมาตามมาค่ะ ถ้าใครสนใจแนะนำมาร้านนี้นะคะมีทั้งต้นแบบต้นเล็กต้นใหญ่นะ โมจิโต้อย่างเงี้ยค่ะเยอะมาก นี่ เยอะมากจริงเลยค่ะทุกคนเต็มไปหมดเลย บรรยากาศนะร่มร่มรื่นอยู่เหมือนกันนะลมเย็นนะวันนี้ แล้วก็นี่เลย ไม้ในสวนเต็มเลยค่ะ แล้วก็จะมีไม้อวบน้ำต่างๆด้วยนะคะ แล้วก็จะมีนี่เฟื่องฟ้านะ ร้านนี้เยอะมากเลยค่ะ แล้วก็จะมีพวกบอนสีนะบอนสี เยอะอยู่เหมือนกัน Black Magic Black Coral นะคะ โมจิโต้ เฮ้ยเยอะอะมี มีเขาเรียกว่าอะไรนะ บอนสีโคโลคาเซีย ต่างๆ บรรยากาศน่าน่าเข้ามาช็อปนะ ช่วงนี้ราคาดี บอนนายญี่ปุ่นก็มีนะคะ โอเคสำหรับร้านนี้นะคะ ทุกคนเป็นไม้ประเภทแบบชอบน้ำนะคะ พวกประเภทบอนต่างๆ ต้องมาร้านนี้นะคะ ตามต้นคลิปที่ฝนบอกเมื่อกี้นะคะ อ่ะไปะเราไปชมร้านอื่นกันต่อดีกว่า ไปเลยค่ะ ค่ะ แล้วก็เรามาเจอกันที่ร้านคุณย่านะคะ ซึ่งจะมีต้นไม้ประเภทกลุ่มหูช้างด่างเหลืองนะคะ แล้วก็บอนกระดาษด่างนะคะ ถ้าใครสนใจก็มาติดต่อร้านนี้ได้นะคะ เพราะต้นสวยๆทั้งนั้นเลย ถ้างั้นวันนี้นะคะ จบคลิปด้วยที่ Plant by Fon ที่ร้านคุณย่านะคะ แล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย